ทำเองกินเองจ้ะ อื้อหือ กลิ่นหอมมาก โอ้ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ต้มข้าวโพดค่ะ ที่บ้านมีมีอันนี้หนึ่งอันแล้วก็กระทะหนึ่งอันแต่ยังไม่ได้ขนมาจากบ้านแม่เลย ไม่รู้จะขนอะไรมา ไม่รู้ต้มได้หรือเปล่า ต้มข้าวโพดทำเอ้ยทำตำข้าวโพดค่ะวันนี้เราจะกินตำข้าวโพดเนาะโอ้สงสัยได้ อึ้ง หักหักต้ม โอ้อันนี้มันมีฝาเนาะ อันนี้ได้สุกเร็ว สามชิ้น โอ้ยเกลือไม่มี นะจะได้สุกเร็ว ที่ชอบอันนี้เพราะว่ามันมีฝาเนาะมันจะได้สุกเร็ว โอ้ไม่เช็ดเตาแก๊สเลย ล้างผัก ผักก็คือของที่ไว้สำหรับตำ ถั่วมะเขือเทศพริกเอาหรือมะนาวออกมา มะละกอค่ะ ทำกับข้าวทั้งวันจ้ะกินสามเวลาแล้วของเรา ถ่ายคลิปทำกับข้าวก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เอฟ ซี จ๋า ฉันไม่รู้ฉันจะทำอะไรให้ดู วันๆก็ทำแต่กับข้าวทำงานบ้าน รับส่งลูกไปโรงเรียน ทำคลิปนี่ ดูทางด้านข้าวโพดนิดนึงเดือดเร็วอู้เดือดเร็วมากเลยอะ เดือดเร็วมาก มือเหล็กค่ะมือเหล็ก <laughs> อันนี้คนเลยโอเค มะละกอค่ะ แค่นี้ก็น่าจะพอเพราะว่ามันต้องใส่ทั้งข้าวโพดใส่ทั้งกุ้งนะเดี๋ยวลองดูก่อนขนมจีนด้วยนะคะตอนนั้นข้าวโพดตอนนี้ข้าวโพดก็สุกแล้วแหละกลิ่นหอมเดี๋ยวเราไปแกะกุ้งก่อนนะจะได้ลวกน้ำลวกน้ำต้มข้าวโพดเลยประหยัดไป
กุ้ง เราหาอาหารทะเลไม่เห็นตอนเช้า ยังว่าเราไม่ค่อยได้อยู่บ้านเราก็ลองดีสาวฟังนี่อาหารทะเลตอนเช้ามันไม่มีเขาบอกมันมีมันอยู่อีกฝั่งนึงเราแบบอือ ยังว่าไม่ได้ไม่ได้อยู่บ้านนานพอกลับมาเราก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่าอะไรอยู่ตรงไหนยังไง พอจะหาของทะเลเจอตอนเช้าเราไปซื้อตอนเย็นโอเคเรารู้แล้วว่าของทะเลมีตอนเช้าเราทำกับข้าวเกี่ยวกับทะเลหรือ อะไรที่เกี่ยวกับทะเลเนี่ยการกินเนี่ยเราก็จะได้ซื้อถูก เราไปลวกกุ้งดูข้างนอกก่อนข้าวโพดก็หอมละ อืมสดๆเลยวันนี้ได้กุ้งมาโลละสองร้อยเท่าไหร่ซื้อกี่โลหรอกนะมันแบ่งได้นะมันดูเยอะกุ้ง ซื้อมานิดๆหน่อยๆก็เหมือนดูเยอะ อืมต้องเอาขี้มันออกด้วย
ข้าวโพดน่าจะสุกแล้ว
เนาะ เดี๋ยวฉันลองชิมดูกันเจ้าพี่น้อง มันแต่กุ้งมันจะไม่สุก อืมใส่ได้ได้ ข้าวโพดออก โอ๊ย ข้าวโพดแล้วก็ลวกกุ้ง ประหยัดชาม เนาะชีวิตอ่ะอ่ะ กุ้งลวกนิดนึง กุ้งลวกกุ้งตำข้าวโพดกุ้งลวกค่ะวันนี้ เริ่มตำเลยค่ะตำถั่วเนาะ
วันนี้ใส่พริกเจ็ดเม็ดค่ะเจ็ดเม็ด รสค่ะปรุงรสตามใจชอบ อืมอืม เราชอบเผ็ดเปรี้ยวหวาน เราไม่มีของใส่จ้ะ กระปุกก็โอ้ย เดี๋ยวก็เอาไปนู่นเดี๋ยวก็เอาไปนี่ ก็เลย เดี๋ยวดูว่าดูถูกใจกันแต่ จะเอามาหามาใส่ตอนนี้ยังไม่ถูกใจกระปุก กระปุกใส่ของ ใส่เครื่องปรุง เราดูไปเรื่อยๆว่าถูกใจแบบไหน น้ำปลา แล้วก็บี้ทุกอย่างให้มันนะ โอ้ยหอม มะเขือเทศสองลูกก็พอแล้วมั้ง ใส่อีกกว่าเนาะน้ำมันจะได้เยอะๆวันนี้รู้สึกว่าเครื่องจะเยอะ อืม มะนาว โอ้ยไม้แตก อืมปลาล่าปลาล่า ปึ๊บเขย่าขวดเขย่าขวดก่อนใช้ ก่อนใส่โอ้ย ภาษากลางเลยเนาะ อืม พอไหมเนี่ยน้ำ ชิมค่ะชิม อืม ให้ได้อยู่ตัว ใส่อะไรก่อนดีเนี่ย ใส่ถั่ว ใส่ถั่วกับข้าวโพดเนาะ โคกฉันมันน้อย ต้องไปหาซื้อโคกใหม่เดี๋ยวก็เก็บมะละกอแป๊บหนึ่ง อืมโคกน้อยปะ ขอโคกใหม่ก็ว่าเนาะ โอ้ยมันใส่ได้แค่ กุ้งกับปลาหมึกยังกุ้งกับข้าวโพดไม่ใส่เลยเด้อ ใส่ข้าวโพดก่อนจ้ะ มือใหม่จะไม่กล้าปาดแรง <laughs> คนเข้ามืออ๋อสุกพอดี โอ้ย อือหือ โอ้ยเดี๋ยวเราเอาออกมาแล้วเราไปคลุกในในชามเลยดีกว่า ว่าคลุกมันเล็กไป เนาะ โอ้ย แซ่บ เราเทออกมาในชาม บอกเลยว่าชามเยอะมากค่ะคลิปกินเนี่ย ปุ๊บ โอ้ยน้ำลายแตก กินก่อนเด้อจะมาล้างชามเยอะ ชามเยอะจริง เห็นไหม เอฟ ซี เห็นป่ะ เต็มเต็มเลยเนาะ เออทางนี้มันคล่องเลยเนาะปลาใส่โคกมันไม่คล่องเว้ย เสียว ขยะฉันอยู่ฝั่งนี้มองไม่เห็น ใส่หมดเลยจ้ะข้าวโพดฝักหนึ่งฝักครึ่ง เอากุ้งมาก่อนเราเอากุ้งไปไว้ตกแต่งข้างหน้าด้วย โอ้ใส่มือก็ขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ย ทำเองกินเองจ้ะ กลิ่นหอมมาก โอ้ฉันทำเองก็ได้แต่เนี่ยแต่ว่าเราไม่มีเวลาเนาะ เดี๋ยวเทใส่ถาดเทใส่ถาดเลย โอ้ โห พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยกินกี่คนเนี่ย ตกแต่งประดับด้วยกุ้ง เมื่อกี้เราเอาข้าวโพดดิ รู้สึกว่ามันจะเยอะไป น่าจะเยอะแล้วเนาะเนี่ยอืม อืม เราจะประดับ มีขนมจีนด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปกินเออไปรับชมคลิปการกินได้ที่ช่องเอ่อรัชนีงานผ้าพาแซ่บนะคะ